เพราะความสงสัยจึงพยายามหาคำตอบ ว่าทำไมตัวเราถึงไม่ชอบการนินทา ตั้งแต่สมัยอดีต มนุษย์ ล่าสัตว์หาของป่า เมื่อกล่าวถึงบุคคลที่สาม ส่วนใหญ่ก็จะกล่าวถึงในทางที่ไม่ดี จึงเกิดความสงสัยว่าการนินทาดีหรือไม่ จึงสอบถามอาจารย์ในทางธรรม อาจารย์บอกว่า ขึ้นชื่อว่าการนินทาล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะผู้พูดก็ไม่สบายใจ ผู้ฟังยิ่งไม่สบายใจไปกันใหญ่ เพราะไม่มีใครอยากถูกพูดถึงในทางที่ไม่ดี